ทาของเจ้าฟ้าทีปังกรด้านพระพุทธศาสนา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรศรีมโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลยราชกุมารทรงประกอบพระกรณียกิจตามรอยเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำนุบำรุงพระศาสนาทุกครั้งที่เสด็จกลับประเทศไทยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรศรีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลยราชกุมารจะเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรมกับพระเถระชั้นผู้ใหญ่อยู่เสมอ ดังเช่นเสด็จไปถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารในการนี้ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายจตุปัจจัยไทยธรรมทรงสนทนาธรรมและทรงสดับพระโอวาทที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชทรงรับพระราชทานถวาย เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชทรงอบรมแนวทางการเจริญพระกรรมฐานถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรศรีมโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลยราชกุมารรวมทั้งถวายเหรียญพระพุทธรูปเหรียญพระรูปและสำรับหนังสือที่ระลึกอีกด้วย ในขณะเดียวกันสมเด็จพระเจ้าลูกเธอยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรศรีมโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลยราชกุมารถวายของที่ระลึกซึ่งทรงเตรียมมาเป็นพิเศษจากต่างประเทศ และมีรับสั่งถึงพระพลานามัยของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชด้วยความห่วงใยเสมอมาแม้ในคราวสมเด็จพระเจ้าลูกเธอยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรศรีมโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลยราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินยังต่างจังหวัดโอกาสนี้เสด็จไปยังสถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเพื่อทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรมกับพระธรรมพัชยานีเป็นการส่วนพระองค์ซึ่งพระกรณียกิจนี้เป็นที่ประจักษ์แก่พระสงฆ์นิกรมาโดยตลอด อีกทั้งในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรศรีมโชติมหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลยราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ถวายผ้าพระกฐินณวัดราชโอรสารามและวัดอรุณราชวราม ต่อมาเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชกิจยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดนิเวศธรรมปะระวัดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรศรีมโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลยราชกุมารโดยเสด็จด้วย ต่อจากนั้นในวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรศรีมโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลยราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมโดยมีพสกนิกรที่มาเฝ้ารับเสด็จเป็นจำนวนมาก ครั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกะรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลยราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกโดยมีประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงต่างเดินทางมาจับจองพื้นที่เพื่อชื่นชมพระบารมีและร่วมพระราชพิธีดังกล่าว ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรสีมโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลยราชกุมารมีพระราชปฏิสันถานพร้อมทั้งพระราชทานน้ำดื่มแก่ราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จด้วยทรงห่วงใยเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวและมีรับสั่งให้จิตอาสาพระราชทาน เก้าร้อยสี่ วปร นำน้ำดื่มพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนอย่างทั่วถึงยังความปลื้มปีติหาที่สุด